สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ หนองน้ำสาธารณะนะครับพาทุกท่านมาดู นกเป็ดน้ำนะครับซึ่ง ผมมองด้วยตาเปล่าเนี่ยยังเห็นเลยนะครับเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวซูมมาให้ดูครับ นี่ครับเห็นเลยครับ เป็นนกเป็ดน้ำนะครับ นี่ครับสามตัวตรงนี้ ตรงนั้นเห็นอยู่สามตัวนะครับเดี๋ยวไปดู ดูที่อื่นๆนะครับว่ามีอีกไหมนะครับดูมีนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะซูมมาให้ทุกท่านดูนะครับ นี่ครับ ก็มีเยอะเลยครับนี่ครับ โอ้มันอยู่ในป่าหญ้านะครับเยอะเลยครับ นี่ครับเห็นมันว่ายน้ำอยู่เยอะเลย เยอะเลยครับคุณผู้ชมครับ มีหลายตัวนะครับเท่าที่ดูด้วยตาเปล่าเห็นนี่ ต้องใช้กล้องซูมมาครับ เยอะมากๆนะครับ ตรงโน้นนะเยอะผมมองไปนี่เห็นดำพึบเลยก็คือตรงโน้นนะครับเดี๋ยวซูมมาให้ทุกท่านดูนะครับดำพึบเลยครับตรงโน้น นี่ครับ นี่นกเป็ดน้ำทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นแพเลยครับนกเป็ดน้ำ โอ้เยอะจริงๆครับคุณผู้ชมดูครับ นี่ครับเป็นดำๆอยู่ตรงนี้นี่ใช่นกเป็ดน้ำหมดเลย โอ้เยอะครับ นี่ใช่ครับเยอะ นกเป็ดน้ำดีที่เอากล้องวิดีโอมานะครับซูมได้ไกลครับดูครับ ผมซูมมานี่ไกลมากๆครับดูด้วยตาเปล่านี่ แทบจะมองไม่เห็นเลยก็ว่าได้นะครับแต่ กล้องตัวนี้สามารถซูมมาดูได้เลยนะครับ โอ้นกเยอะจริงๆครับอยู่บริเวณหนองน้ำสาธารณะแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวซูมมาให้ทุกท่านดู เมื่อกี้นี้ผมเห็นอยู่ตรงนี้ไหนตรงไหน ไม่เห็นนะครับ นี่มาดูตรงนี้ เต็มเลยครับมันอยู่ตรงโน้นนะครับเต็มเลย เป็ดน้ำ ตรงนี้นะครับเยอะสุดนะครับที่เห็นดำๆอยู่ตรงโน้นน่ะดำพึบเลยครับคุณผู้ชม เยอะสุดครับตรงนั้นนะ อู้เยอะจริงๆครับ ท่านใดอยากจะมาชมก็มาชมได้นะครับเป็นความงามของธรรมชาติ มาชมความงามของธรรมชาติมาชมนกเป็นกำไรนะครับคุณผู้ชมครับที่นี้คือหนองน้ำสาธารณะบริเวณ ด้านหลังของบ้านโนนตำบลรังแร้งอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับเยอะมากๆครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ